เมียก้องห้วยไร่เดือด แฟนคลับบุกยืนดูขอถ่ายรูปสามีตอนเข้าห้องน้ำปั๊ม คงต้องยอมรับจริงๆว่าศิลปินตอนนี้ฮอตไม่แพ้ใครสำหรับก้องห้วยไร่ หรืออัครเดชยอดจำปา นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ที่ไม่ว่าจะไปโชว์ที่ไหน ก็มักจะมีแฟนๆติดตามไปด้วยทุกที่ ให้การสนับสนุนจำนวนมากเลยทีเดียว แต่ล่าสุดแฟนเพลงกลับเข้าหาศิลปินในเวลาที่ไม่เหมาะสม นั่นคือขณะที่ก้องกำลังทำธุระส่วนตัวที่ปั๊มน้ำมัน ล่าสุดถาคณิตภรรยาของก้อง ได้โพสต์เฟซบุ๊กขอความเป็นส่วนตัว หลังก้องยืนทำธุระส่วนตัวที่ปั๊ม แต่กลับมีแฟนคลับมายืนดูและขอถ่ายรูป จนเจ้าตัวต้องออกมาพูด ข้อความระบุว่า พี่ก้องยืนฉี่ที่ปั๊ม อซ ก่อนเข้าเจริญศิลป์มายืนดูและขอถ่ายรูปอันนี้ไม่ได้นะใจเย็นๆ อันนี้ไม่ได้จริงๆ ก่อนแจ้งต่อว่าปกติเข้าปั๊มหรือไปไหนมาไหน ก็ถ่ายรูปได้เสมอนะคะ เรียกถ่ายได้ตลอดเลย แต่ตอนเยี่ยวไม่ได้จริงๆ อันนี้ขอพูดในฐานะคนเป็นเมียคนหนึ่งเถอะค่ะ จอดรถหน้าห้องน้ำค่ะ ก็ต้องดูให้ตลอด เผื่อมีใครทำอะไรไม่ดี ทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำเราจะมีคนดูให้ตลอด ความหมายคนก็เลยสิ รู้ขนาดที่แท้จริงอะ ไม่ได้จะมาแขวนใครนะคะ แค่โพสต์ไว้ เพราะไม่ว่าจะเป็นพี่ก้องหรือใครก็ไม่ควรทำแบบนี้ คือเข้าไปบุกทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยมึงไม่ควรป่ะ